นมัสการปู่
กราบนมัสการ
สาธ
กราบนมัสการจ้
ครับ
ุเจริญพร
า
มาโค้งสุดท้ายปู่มื้อนี้
<laughs>
ฝันย้ำบ่ปู่
ฝันอยู่
งาน
ฝันอยู่
แม่นแล้วบาดนี้
<laughs>
บอกแห้งๆเด้อปู่เด้อขออนุญาต
ฝันอยู่สองสามขึ้นสองสามขึ้นหลังละสองสามมือขึ้นหลังละ
ครับผม
สองสามมือขึ้นหลังเนาะค่ะปู
อ่าฝันอยู่ เป็นที่เป็นมัดตองอยู่นะ
มาต้องอยู่ที่ปู่
อ่ามาตองอยู่ มาตองสองขึ้น ผู้หญิงมา อืม
นางฟ้าบ่ปู่
แล้วนางฟ้าล่ะ มาสองคน
อืม
มาให้เจ้า มาเขียนเลขกันเขียนเลขกันเบิ้งล่ะเอายกให้กันเบิ้งนะ เขียนเลขยกกันเบิ้ง อันหนึ่ง ยกคนหนึ่งยกขึ้นมาศูนย์ห้า คนหนึ่งยกขึ้นมาศูนย์สอง
เอา
ผมว่าแมนคนหนึ่งยกขึ้นมาศูนย์ห้าคนหนึ่งยกขึ้นมาสองห้าผมว่าศูนย์สองนะ
อืมศูนย์สองปูคือว่าศูนย์สอง
อืมปะ ปากผ้าไปละบัด
อันหนึ่งศูนย์ห้าอันหนึ่ง
ศูนย์สอง
<coughs> อันหนึ่งสองห้าอันหนึ่งสองห้า
โอ้สองห้า
ยกขึ้นมากันเบิ้ง
ต้องเอามาดอกมันมีแล้ว
โอ้
ก็เลยบอกกันเนาะคือว่าคือเพิ่นคือว่าเพิ่นบอกกันโสกันนะคือบ่เอาร่วมกันเพิ่นน่ะ
นี่จังไงเดี๋ยวเขาว่าไปเขียนเอา
คือบ่เอาร่วมกันเขา
ค่ะ
อ่า
เพิ่นว่าบ่ปู่
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นโสกันเอาร่วมกันเขาร่วมเขาใส่กันซะเพิ่นน่ะ อันหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสองห้าร่วมใส่ใส่กันซะเพิ่นน่ะ
ศูนย์ห้าอันหนึ่งศูนย์ห้า
อ่าอันหนึ่งสองห้า
อันหนึ่งสองห้าเพิ่นว่าคือบ่ร่วมใส่กันซะ
อ่า อ่าเขาร่วมใส่กันซะเพิ่นน่ะ
กันร่วมใส่กันสิเป็นทัดจังไดล่ะบัดนี้ค่ะเป็นศูนย์
เพิ่นร่วมใส่กันก็เป็น
สองสามเป็นซะ
สองศูนย์ห้า
โอ้เป็นสองศูนย์ห้า
ห้า
สองศูนย์ห้า
อ๋อบ่ได้
อันหนึ่งสองห้าอันหนึ่งศูนย์ห้านี่เพราะหาไม่สองตัวมาล่ะ
โอ้แม่นแม่นความปู่
อ่า ก็เลยเป็นสองศูนย์ห้าบัดนี้ เป็นให้ร่วมใส่กัน
อืม แม่นบ่ค่ะปูบ่แม่น
อ่า
บ่แม่นศูนย์ห้าบวกสองห้า บ่แม่นสิเป็นสามห้า
บอกเพิ่นเอาว่าให้เอาร่วมใส่กันวางสิไหม
ให้เอาร่วมใส่กัน
ให้ร่วมใส่กัน
เอาเป็นสองศูนย์หารถที่ปู่
เป็นสองศูนย์ห้า
สอง
อืม
หรือจะคิดจังไดก็แล้วแต่
สองห้า
เพิ่นอันนี้ตามความฝันเว้าตามความฝัน
จ้าจ้า
สองห้า
อันนี้เขาบอก
อ่า
กับ
อ่าเว้าตาม
เขาเขาก็มาแปลมีสิทธิ์แปล
ศูนย์
อ่าแม่แมน
ว่าเฮาสิเอามาร่วมบวกกัน
เดี๋ยวเราไปเฮ็ด
อ่า
บ่
ลอง
แมน
ติปู
แมนนี่ดอกแล้วแต่
อืมอืม
สิพิจารณาเบิ่งเนาะ
เขียนเลย
ไป
ค่ะ
อ่า
ลอง
เพราะว่าเพิ่นว่า
เพิ่นวางซั่นเด้เอามาให้คือบ่เอามาร่วมกันพุ่นน่ะ
จ้า น่ะ ร่วมกันก็ได้สองสอง
อ่า <laughs>
สองแง่คิดคือกันได้บัดนี้เนาะค่ะปู
เออแม่นเออ
สองห้า
วันนี้เออ ผู้ผู้นิมิตผู้ฝันนี่เนาะผู้เลยว่าอืม
กับศูนย์ห้า
ก็มาเขียน เอามาร่วมกันก็คิดอยู่ดิคิดเอ้ามันจะ
อืม
ค่ะ
เป็นอีหยัง มันสิว่าเป็นสองศูนย์ห้าบ่เอามาร่วมกันหากันมีสองตัวนั่นอันนี้คิดในแง่นี้อันนี้อ่าคิดในแง่นี้
จ้า จ้าจ้าจ้า
แล้วแต่ใน เอฟ ซี เพิ่นเนาะที่คิดในแง่ไหนเนาะอ่าว่าคือ
จ้า
นี่
นั่งแต่ว่านางฟ้าผู้หญิงผู้งามงามสองคนยังมาโศกัน เขียนให้กันเบิ่งนะเขียน
ศูนย์ห้า
ค่ะ
ตัวเลขกันเบิ่งแล้วกันเอามายกใส่กัน
ใส่
เพิ่นว่าคือบ่เอามาร่วมกัน หลังจากนั้นอยู่โดนเติบ
สองคนยก
ยก
ยกไผยกมันบ่ปู่
ยกไผยกมันมาโศกันเอามาอ้างกันนะว่าไงเอามาเบิ่งว่าของไผเอามีผู้หนึ่งเลยว่าก็บอกมาร่วมกันใช้กันมัน
โอ้ร่วมใจกันมันเลยสิเป็นตัวนี้
แล้ว อ่า
นี่
แมนแมน
สองห้าศูนย์สองศูนย์ห้านี่
แมน
จ้า
อะไรความคิดก็มาพิจารณาอยู่ก่อนนี่เตือนขึ้นมา มันร่วมกันหมายความว่าไงเนาะก็เลยมาลองเขียนมันเป็นสองศูนย์ห้าแต่ว่าแล้วแต่ เอฟ ซี สิไปคิดเนาะคิดจังไดฮะแปลเอา
ค่ะค่ะ เป็นเป็นผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคนส่วนชายก็ผู้หญิงแม่นแต่ที่อยู่นี่
แม่นเนาะปูเนาะ
<laughs> แม่นแม่นนี่นี่
มาเพิ่นมาสองคนผู้หนึ่งว่าศูนย์ห้าผู้หนึ่งว่าสองห้าค่ะ
มาสองคน แม่นอ่า
แต่ว่าผู้ใดบัดนี้ค่ะ ที่เป็นคนบ้าน
มีผู้หญิงหมดแต่เป็นผู้เฒ่าวันนี้เป็นผู้เฒ่า
อ๋อ ก็แสดงว่ามาสาม
ที่ว่าให้ร่วมมันบ่ปู่
อ่า อ่าให้ร่วมกันคือบอกมาร่วมกันเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้นั้น
ค่ะ
พอดี คือบอกมาร่วมกันบัดนี้เพิ่นก็เลยมาโศกันเนาะมันก็เลยมานั่น มันก็เลยแล้วไปเลย
อืม
ผู้เฒ่าบอกคือบอกมาร่วมกันเพิ่นน่ะ
แต่กันสำหรับปูเนาะค่ะ ปูก็สิมาเพิ่นว่าคือบ่มาร่วมกัน
อ่า อ่า
ศูนย์ห้ากับสองห้าปูเลยมาร่วมกันเป็นสองศูนย์ห้า
อ่าเป็น อ่า
เพราะว่าหามันสองตัว
สองหางสองตัวก็เลยขึ้นจังซี่
จ้ะ
อ่า
คือปูก็
อ่า
มาร่วมเป็น
อันนี้อันนี้อันนี้ขึ้นแรกนี่มันฝันคือกันนี่มันมันขึ้นนี่ขึ้นหลังมา มาผู้ยิ่งไม่ล่ะ มาแต่บัดนี้เขาเจ้าเป็นงานเป็นการนี่บัดนี้ เขาเจ้า คนหลายหลายมาก ขึ้นไปเพิ่นม่นจะเป็นพระนี่นี่เป็นพระเพิ่นม่นขึ้นไป
ค่ะ
อ่า กำลังแขกไปไทยมากกำลังกินข้าวอยู่ เขาจะเอาเนื้อมาให้หลายหลาย จะเอาเนื้อมาบัดนี้กินข้าว
เอ้
เพิ่นกินข้าวพระสิม่นพระมา เพราะว่าสิม่นพระล่ะม่นหลวงปู่ล่ะไปไปสันเขา
ค่ะ
มันนี่ ไม่ยิ่งก็กินคนละวงคนละมันนี่ บ่สนใจพระนะบ่สนใจหลวงปู่หลวงปู่สูนมันนี่
อืม
<laughs> เออทั้งลามเนื้อทั้งอะไรนะสูแรกก็สูนให้เขาเจ้า
ค่ะ
ก็เลยย่างออกมานางอยู่ทั้งนอกซ่านพี่ มันมีผู้หญิงสองคนนำออกมา ปู่เพิ่นน่ะ <laughs> เนื้อมันบ่หลายเพิ่นน่ะเพิ่นเลยเอาเงินมาถวาย
นี่แห้งหลายเลย
สองคนสองร้อยคนละสองร้อย
อืมมันหยังเขียนไว้ซื้อแล้วแต่
มันมาเข้ากันเหมือนที่
อ๋อ
อืม
มันหันแล้ว
จ้า
อ่า มันเอาเงินมาถวาย <coughs> ผู้หญิงสองคนมันมาถวาย คนละสองร้อย วันวันเนื้อมันไม่เต้นญาติไปย่อมกินน่ะนะ
ค่ะ
แต่หลวงปู่เขาไปหลวงปู่กินแต่เห็นซ้อยเต็มเขียงอยู่ ว่ากินละคล้ายๆทำนองนี่ล่ะ เขาแล้วเงินมาถวาย คนละสองร้อยสองร้อยสอง <coughs> สองคน โยมผู้หญิง มีอายุเอาละ ฝันสองขึ้นซ้อน
ฝันสองคืนสอนบ่ปู
อ่า โอ้ยไม่เกี่ยวกับสองศูนย์มันนี่
มันเกี่ยวกับสองศูนย์ตัวนั้นเนาะปูเนาะ
<laughs> อ่าอ่า
เกี่ยวกับสองศูนย์กับสองหารบ่ปู
แมน
กันร่วมใส่กันก็เป็นสองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สามตัว
อ่า แต่ว่าเลข มีขึ้นมีลงบ่ ขึ้นแต้มหนึ่งบ่เฮ้ยหันมันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะลงแต้มหนึ่งเนาะโอ้ สี่หกมันขึ้นแต้มหนึ่งเป็นหกห้า ห้าเจ็ดมันก็ลงแต้มหนึ่ง
ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะเด็กปูหางเทียเนาะปู
อ่า ถ้าว่าถ้าว่าสามสามหกหนึ่งก็เป็นเก้าหนึ่งเนาะ
เนี่ย
บังอยู่
รัดนี่ซุ่มเก่านี่ได้ปูเป็นยังไงหนึ่งศูนย์เก้ากับ เจ็ดเก้านี่ปู
ก็ไว้คือเก้าหนึ่งศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้าเนี่ยเพราะว่าฝันต่องวด มันแปลกๆอยู่นะฝันต่องวด
ก็ต้องคงไว้คือเก่าเนาะปูเนาะ
โค้งไว้ เพิ่มแค่สองศูนย์ห้าตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
แต่เก้าเลขปูฝันตองวดกับไก่เลขออก
ครับ
เนาะปู
แม่น
นี่แหละฝันจำนี่แหละกับกับตองวด
สองศูนย์ห้า
เพราะว่าสองศูนย์ห้าฝันสองคืนก็อย่างก็อย่างเพราะ ไม่ได้สองศูนย์ห้า
ตรงกันเนาะค่ะปู
มาตรงกันว่าไปใส่หน้าก็เลยสีมันมั่นใจยักน้อยหนอก
สองศูนย์ห้า
อ่า ย่างไปเบื้องต้นโพก็เห็นเลขศูนย์ห้าอยู่บน
อ้าว
ต้นโพ
แสดงว่าเน้นศูนย์ห้าตัวปู
จาก สองเสานี่ย่างไปเบื้องเห็นแต่ศูนย์ห้าเมื่อเกิดสองเสาแล้ว
เจ็ดเก้า บ่
อ่า
ปาดคือคักแต่ปูวัน เอาเน้นให้ศูนย์ห้ากับ เจ็ดเก้านี่แหละปูสองหาง
เนี่ยเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
นี่เด้เจ็ดเก้าไหม
โอ้
กำลังตัว
ครับความฝันกับว่านันดอกสองขึ้นกับว่าฝันซ้ำในความเก่านี่ล่ะ ก็เป็นผู้ยิ่งคือวันนั่งฟาดมาซุ่มแซวหลายไม่หลายมัน
เอาครับ
คิดเลขว่าเลขเขาแล้วคิดว่า
เอานี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็คือตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายครับของปู่ธุดงค์เมืองเลยครับ เน้นๆครับ ฝันโค้งสุดท้ายสองศูนย์ห้าครับ แต่พอสอตัดออกมาให้ก็มีสองศูนย์ สองห้า ศูนย์ห้าครับ ขีดเส้นใต้ที่ศูนย์ห้าครับ ส่วนฝันตองวดนะครับหนึ่งศูนย์เก้ากับเจ็ดเก้า แล้วก็มีสามศูนย์เก้า เจ็ดสอง ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ้งถ้ามักชอบชุดใดก็จึงนำไปลงทุนได้ครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนครับ ซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกเด้อครับพี่น้องครับ
เอาลงแล้วก็มา ขอพรปูสักหน่อย
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ